หลายคนเชื่อว่าที่แห่งนี้มีพลังงานธรรมชาติไหลเวียนอยู่ไม่เคยหยุด Blue Bio Spot ใจกลางมหาสมุทรประเทศนิวซีแลนด์ ผมตั้งใจจะไปที่นั่น สักครั้งในชีวิต เพราะสิ่งปรุงแต่งในชีวิตมันมากเกินไป ผมเลยปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เพื่อไปแสวงหาอะไรที่เป็นธรรมชาติที่สุด ที่ที่จะคืนพลังงานและความสดชื่น ให้กลับสู่ความเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ในความว่างเปล่าที่ดูเหมือนธรรมดา แต่กลับแฝงไปด้วยพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ในที่สุดผมก็ค้นพบความเป็นอิสระจากสิ่งเดิมๆแร่ธาตุธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ ที่คืนความสดชื่นจนสัมผัสความเป็นธรรมชาติได้อย่างแท้จริง Tipco Wave Ocean Mineral from New Zealand อิสระใหม่ของความสดชื่น